ผมน่าจะเป็นในซอยนั่นแหละเพราะตอนนั้นมันเปี่ยวแล้วก็ดึกมาก
อ่าฮะ
ถ้าถ้าเป็นตามมาผมว่าแท็กซี่มันก็ต้องเห็นมั้งแหละ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นที่ ที่ในซอยบ้านมากกว่าเนอะ
ใช่
แล้วระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยคือปกติซอยบ้านเนี่ยเราเดินบ่อยป่ะคือเราเดินปกติไหม
ไม่พี่ปกติผมปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าฮะ
จากบ้านผมไปปากซอยประมาณกิโลนึงอ่ะ
อืม
อืม วันนั้นก็ไม่นอนอ่ะนอนหกโมงครึ่ง โมงเช้า
เออ ก็รอเช้าอะเนอะ
ใช่ไม่กล้านอนครับ แต่พอนอนแล้วแต่พอนอนแล้วก็ไม่มีอะไรนะพี่
แล้วตอน อืม ครับ
ปกติ ตื่นเช้ามาตื่นมาก็ปกติ
แล้ว แล้วถามหน่อยฮะตอนที่เราไปล่าท้าผีกับพี่เนี่ย ได้ความรู้สึกไงบ้าง
โอ้ย ไอโอ้โห ไอหลังสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะโดนเหมือนกันหมดทุกคนอ่ะ
อย่างนี้นะฮะทุกคนหลังสุดท้ายเนี่ย นึกภาพคนสามสิบคน
มันมันได้ยินเสียงเหมือนกันหมดอ่ะ
คนสามสิบคนเนี่ย แทบจะหนีกันออกมาไม่ทันอะ หลังสุดท้ายเนี่ย
แล้วทางแม่งแคบๆอ่ะโอ้โห
เออคือแบบต้องรีบหนีกันออกมา เออเนอะหลังนั้นน่ะค่อนข้างจะโหดสุดแล้วแหละในในบรรดาหลังอื่นนะนะ แล้วดันเป็นเวลาดีด้วยดิที่พี่บอกเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งมาดูไงว่ามันเป็นสาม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 
ไม่ไหว สามหมดจากรถก็สามคัน
เออรถก็สามเออ ชิบหาย รถไปก็สามคัน เออเวลาที่เราเจอหลังนั้นก็ตีสาม ใช่รถไปสามคันมี เออโตโยต้าคันหนึ่งโคโรนาของน้องคนหนึ่งใช่ไหม
ที่ภาครถพี่เนแล้วก็รถเพื่อนเพื่อนในซีมัน
ใช่รถสามคัน รถสามคันไปกันสามสิบสามคน เออ เจอหลังแล้วก็ไปเจอผีบ้านหลังที่สาม
อ่าฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยจริงนะเนี่ยนี่เรื่องจริงนะเนี่ยเพิ่งมานั่งคิดนี่เพิ่งมานั่งคิดนะเว้ยนี่เพิ่งมานั่งคิดจริงๆนะ
จะร้องเลยเนี่ย
รถไปสามคันถูกป่ะ รถไปสามคัน
ใช่ครับ
ทีมงานไปสามสิบสามคน
ใช่
บ้านร้างหลังที่สาม
ใช่
เจอผีกันตอนตีสาม
ต้อง
โอ้โห สามห้าตัวเลยเหรอวะ
อีกตัวหนึ่งนี่แม่ง รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย หกตัวเนี่ย
เออสาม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  เฮ้ยงั้นอย่างนี้ เราก็รู้ดิว่าเราต้องไปกันอย่างเงี้ยอีกคือแบบไปอย่างละสามสามสามเนี่ย
จะดีเหรอ
เอ้าถ้าเราอยากจะแบบเหมือนรอบที่ผ่านมาก็ต้องไปสามสามสามอีก จริงๆ บี บี เอฟ ว่าไอ้ดีสามหลักอ้อ คิดได้
มันก็เวอร์ไปไม่ใช่ละ
เกี่ยวตรงไหนเนี่ย มึงก็คิดได้เนอะ ไอ้ห่า เฮ้ยแต่จริงๆเพิ่งมานั่งคิดเหมือนกันว่ามันสามนะสาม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 เนอะเออเออจริงว่ะจริงว่ะ เออเป็นเรื่องเป็น
ตอนนี้ไม่กล้าเปิดหน้าต่างแล้วม่านเมืองปิดแล้วปกติปิดหน้าต่างหมดเลยเปิด
เป็นเรื่องที่แปลก อุ้ยแต่วันนั้นพี่กลับมาคือวันนั้นพอ พอพี่ไปส่งพี่เลิฟที่พระประแดงเสร็จพี่ก็อุ่นใจ เพราะว่าพอส่งเสร็จแล้วเนี่ยก็อุ่นใจไง
ขับรถกลับคนเดียวให้
คือไม่ก็มีพี่สหายเดียไปด้วยพี่สหายเดียก็ไปกับพี่ แล้วพี่ก็ตีรถกลับมาส่งพี่สหายเดียแถวบ้านเขา เออก็ก็อุ่นใจไงก็อุ่นใจนะคือแบบ แถวบ้านพี่เลิฟอะคือซอยบ้านพี่เลิฟเขาเปี่ยวมาก
อ่าฮะ
ซอยบ้านพี่เลิฟเนี่ย สหายเดียบอกว่ามึงไม่ต้องไปล่าผีที่ไหนละ มึงมาล่าผีที่ซอยบ้านดีเจเลิฟเนี่ยแหละ คือเข้าไปมืดๆอ่ะ มีแฟนสามคนหรือเปล่ามีคนเดียว หาเรื่องให้กูตายซะแล้ว
แต่แถวนี้ก็ก็มีที่อยู่นะพี่แถวหนองจอกเคหะ
มีใช่ป่ะน้องจอนพวกเนี้ยนะ
มันเป็นแบบ ที่โล่งๆเลยอะเป็นป่าที่โล่งๆเลยแต่มันไม่ป่ารกไง
เออ เดี๋ยวกันเดี๋ยวนะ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 แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เฮ้ยจริงเหรอมีคนบอกว่าพี่ภาคอยากบอกพี่แถมว่าวันนั้นมันแรมสามค่ำด้วย เฮ้ยมึงเช็คเลยว่าจริงเหรอมึงเช็คเลยว่าจริงเปล่า
ใช่ โอ้ยโอ้ย
มึงเช็คเลยว่าจริงเปล่า บังเอิญเกินไปป่ะ
ไม่รู้อ่ะใครไม่ซื้อกูซื้อเว้ยสาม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 เนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ พี่ภาคใครยืนหลังพี่สามคนไอ้เจมส์ มึงเห็นกูเป็นพี่ไหม เห็นกูเป็นพี่ก็อย่าหลอกกูกูกลัว ไปกันวันที่เท่าไหร่ครับเราไปกันเมื่อวัน วันเสาร์ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด คืนที่ยี่สิบเจ็ด
เออเราไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบแปดอ่ะ
ใช่ก็คือวันที่ยี่สิบแปดนั่นแหละพี่ภาคม่านขยับ
ลมมันพัด
มึงอย่าแกล้งกูดิ เออรู้ว่ากูกลัวก็แกล้งอยู่นั่นแหละแล้วทะเบียนพี่มีเบอร์สามเปล่าไม่มี บ้ามันบังเอิญหรือเปล่า
เสาร์ที่สามอะ ของเดือน
เสาร์ที่สามของเดือนด้วย มึงก็คิดได้เนอะ เดี๋ยวก่อนตอนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ย เรามานับเดี๋ยวก่อนในห้องในห้องครับในห้องเรามานับเลขสามกันว่าการล่าท้าผีในวันนั้นมีเลขสามทั้งหมดกี่ตัวนะครับหนึ่ง รถไปสามคัน นะครับรถไปสามคันนะ สองคนไปทั้งหมดสามสิบสามคน นะครับ
สามตัวแล้ว
นะ แล้วอะไรอีก แรมสามค่ำอ่ะขึ้นสามค่ำขึ้นสามค่ำสี่ตัวละ บ้านหลังที่สาม เจอผีตอนตีสาม แล้วอะไรอีก เสาร์ที่สามของเดือน
ใช่ไม่ใช่
เสาร์ที่สามป่ะ
ไม่เสาร์สุดท้ายเสาร์ที่สี่
เสาร์สุดท้ายอ่ะไม่ใช่อ่ะถ้ากดมีงั้นตอนเนี้ยเรามี
แต่เนี้ยน่าสนยี่สิบเจ็ดเดือนสี่เนี่ยสองบวกเจ็ดบวกสี่แม่งเท่ากับสิบสาม
สองบวกเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบสาม ชิบหายละ เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งมานั่งคิดจริงนะเนี่ย สองบวกเจ็ดบวกสี่ เฮ้ยเป๊ะเวอร์อะ สามคูณสามคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด
นี่มันชมรมนักแม่นหวยไว้เนี่ยตีเลขกันมันที่หายเลย
แล้ววันที่ไปอภิภาคมีดีเจอยู่ในห้องสามคนด้วยพี่เฮ้ย ไอ้มิ้นมึงตอแหลละ มึงตอแหลละอันนี้ไม่ใช่ละ และวันนั้นมินก็เอาผู้หญิงพร้อมกันสามคนด้วย
แต่ย่างพัน
เออ เดี๋ยวกันนะรอบหน้าพี่ให้เข้าไปเลยรอบละสามคนเฮ้ย เราจำได้เปล่าเราจำได้ไหมว่าพี่ให้ทีมแรกเข้าไปทีละสามคน
เฮ้ย อ่าฮะ
ใช่ใช่แล้วพี่ให้เราเข้าไปทีละสามคน
มึงกลัวพันอะไรกับเลขสามด้วย
เฮ้ยมันพัวพันกับเลขสามเยอะมากเลยนะเว้ยทำเป็นเล่นไปเนี่ย
สาม เขาบอก
เฮ้ยมันลงตัวเฮ้ยมันลงตัวเกินไปเว้ยมันลงตัวมากเกินไปเว้ยเลขสามเยอะมากเกินไป
เห็นเขาบอกว่าสามเนี่ยมันมันตาย เขาบอกว่าเลขสามอะมันคือเลขแปลว่าตายอ่ะ
คือ เฮ้ยเลขสามเยอะมากเกินไปอ่ะจริงๆเลขสามเยอะมากเกินไปจริงๆคนดังสามคน เนวัดดาวสหายเดียปอนชูรส เฮ้ย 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 เฮ้ยแล้ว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